มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้ค่ะช่วง Bangkok Gourmet Festival นะคะอยู่กับคุณเต้ยด้วยสวัสดีค่ะตอนนี้เราสองคนนะคะอยู่ที่โรงแรมคอนราดกรุงเทพคุณเต้ยพามาร้านอะไรเนี่ย
สวัสดีครับคุณอ๋อมครับ วันนี้ผมพาคุณอ๋อมและคุณผู้ชมนะครับมาที่ร้านอาหารจีนนะครับสไตล์กวางตุ้งนะครับชื่อร้านว่า Liu ครับคุณอ๋อมเดี๋ยวเราไปลองชิมอาหารกันเลยครับเชิญครับ
ไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
และวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเมนูเด็ดของร้านกันเลยค่ะเมนูแรกเป็ดปักกิ่งตับห่านหนังเป็ดกรอบกรอบนะคะทานคู่กับตับห่านท็อปปิ้งด้วยคาเวียร์ช่างลงตัวจริงๆค่ะเมนูที่2ปลาผักดองปลาเก๋าขนาดกำลังดีปรุงกับผักดองที่มีกลิ่นหอมดูแล้วน่าทานมากๆเลยค่ะเมนูที่3ลูกรักแม่ใช้กุ้งมาทำเป็น2เมนูค่ะโดยส่วนแรกนะคะจะทำเป็นสลัดกุ้ง lobster จากบอสตันและส่วนที่2จะทำเป็นกุ้งทอดกระเทียมเต้าซี่โอ้โหช่างอร่อยลงตัวจริงๆเลยค่ะเมนูสุดท้าย Snow Skin Moon Cake ขนมไหว้พระจันทร์ด้วยเนื้อแป้งที่ทำเองทำให้เนื้อเนียนนุ่มเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทางร้านค่ะแถมยังมีความหลากหลายของไส้ช่างน่าทานจริงเลยค่ะ
และตอนนี้นะครับเต้ยกับคุณอ๋อมนะครับก็มาอยู่กับเชฟแจ็คกี้ครับคุณผู้ชมครับ
Chef Jacky Chan Executive Chinese Chef ชาวฮ่องกงมีความช่ำชองในการทำอาหารสไตล์กวางตุ้งมามากกว่า 30 ปีค่ะและยังมีประสบการณ์การทำขนมไหว้พระจันทร์กว่า 10 ปีอีกด้วย
เมนูอะไรแนะนำเราก่อนเลยครับเชฟครับ
เอาเป็ดปักกิ่งกับ
ตับห่านคืออยู่ในไหนคะ
อยู่ข้างในครับ
อ๋อ
แป้งห่อไว้ครับ
อยู่ข้างในแป้งห่อไว้นะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วข้างบนนี้แบบท็อปปิ้งด้วยเหรอคะ
คาเวียร์
ว้าย
เชิญเลยครับคุณอ๋อมครับ สุดยอด
หนังกรอบมากเลยอะ ฮะ
คือของเราใช้วัตถุดิบแล้วก็จะว่าสั่งเป็ดสดมาเราจะใช้ ลอกหลังออกมาตากแห้ง
ลอกหนังออกมาแล้วไปตากแห้งปกติทานเป็ดปักกิ่งมันจะค่อนข้างนิ่มเนาะถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานใช่ไหมคุณเต้ย
ครับ ทิ้งไว้นานแป๊บเดียวครับไม่ถึงชั่วโมงหนึ่ง
รู้สึกว่าแบบเมื่อกี้เราทานไปแล้วมันชุ่มฉ่ำในปากอะค่ะแล้วก็คือตัวซอสที่ราดแล้วก็คาเวียร์เนี่ยตับห่านทุกอย่างมันลงตัวมันเข้ากันหมดเลยเนาะโอเคเมนูต่อไปค่ะเชฟค่ะ
โอเค ต่อไปตัวนี้ก็คือว่าปลาผักตองครับ
ปลาผักดอง
ผักตองเรานำเข้ามาจากจีน
แล้วนี่ใช้ปลาอะไรครับเชฟ
ใช้ปลาเก๋าครับ
ปลาเก๋าโอ้โหเทคนิค
ชิมได้ยังเชฟ <laughs> ขอ
ชิมได้เลยตามสบาย
คุณอ๋อมเชิญเลยมาลองดูก่อนว่าเป็นยังไงครับ
อนุญาต หรอ เดี๋ยวลองดูค่ะ
มันลงตัวมากๆอ่ะคุณอ๋อมคือมันไม่ได้เผ็ดนะครับถึงแม้เขาจะดูเหมือนมีน้ำมันลอยอยู่น้ำมันพริกนะครับแต่ว่า
อืม
ความที่มันอร่อยคือว่าตัวผักดองอย่างที่เชฟบอกครับ
อืม
มันมีความหอมคุณผู้ชม แล้วก็ไปเจอเนื้อปลาเก๋านะครับ ที่มีความเหนียวนะคุณอ๋อมนะ
อืม รสชาติโอเคเลยอ่ะ คือทีเด็ดอยู่ที่แบบตัวผักกาดดองอย่างที่เชฟว่า
คุณอ๋อมเดี๋ยวเราไปเมนูถัดไปกันเลย
เมนูถัดไปเป็นอะไรคะเชฟคะ
โอเค
ครับ
ลูกรักแม่
ลูกรักแม่คุณผู้ชม
แต่ว่า
อันนี้เป็น lobster นะคะ lobster ตัวนี้นี่มาจากที่ไหนคะ
โอ้โห
บอสตันครับ
บอสตันแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
บอสตัน
รู้สึกว่าเมนูเขาจะทำเป็นคนละแบบด้วย
เนาะ
ไม่เหมือนกันเชฟครับไอตัวกุ้ง lobster เนี่ยทำอะไรครับ
ค่ะ
เห็นมีครีมราดอยู่ข้างบนเป็นสลัดป่ะฮะ
ใช่ครับเป็นสลัด
อ๋อค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นกุ้งอะไรครับเชฟครับ
กุ้งเชบ๊วย
กุ้งแชบ๊วย
กุ้งแชบ๊วยแล้วเอามาทำอะไรคะทอด
ทอดกระเทียม
ทอด
กระเทียม
ครับ
กระเทียม
ลองชิมก่อนว่าเป็นยังไง
ลองชิม
เชฟแจ็คกี้นี่เขามีลูกเล่นเยอะนะครับเขาใส่เต้าซี่ลงไปด้วยเพิ่งเคยเจอเป็นวัตถุดิบของ
ใส่เต้าซี่อ่ะ
ทาง Cantonese อยู่
ทานไปแล้วเนี่ย ด้วยความหนึบของตัว lobster เนี่ย มันเนื้อแน่นมากเลยอะสดมากๆเลย แล้วก็ครีมซอสที่เชฟปรุงสูตรพิเศษเนี่ยนะคะ คือเข้ากันมากๆเลย ตัวนี้ชื่อเมนูว่าอะไรคะ
Slow skin mooncake แป้ง
ถือว่าเป็นขนมไหว้พระจันทร์ด้วยป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ไส้ก็ดูต่างกันนะคุณอ๋อมคุณผู้ชมแปลกเหมือนกันนะเพิ่งเคยเจอ
ลองชิมดีกว่าว่าต่างกับขนมไหว้พระจันทร์ปกติยังไง นุ่มๆ หวานกำลังดีไม่ได้หวานเจี๊ยบอะ
ครับของคุณอ๋อมเป็นอะไรฮะทุเรียน
ทุเรียน
ของผมเป็นถั่วแดงฮะคุณอ๋อมคุณผู้ชมทางเชฟเนี่ยเขาบดมาละเอียดเนียนมากเลยเหมือนกับมันเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีฟองอากาศแทรกเลยคุณผู้ชมดู
เนาะ มันนุ่มอ่ะ
หนึบหนึบ นุ่มหนึบ
พลาดไม่ได้เลยนะคะกับงาน Bangkok Gourmet Festival ภายในงานจะพบกับเชฟระดับมิชลินสตาร์และสุดยอดเชฟจากเมืองไทย อีกทั้งร้านอาหารสไตล์ Fine Dining ร้านเบเกอรี่ชื่อดัง และเครื่องดื่มนานาชนิด เทศกาลอาหารเต็มรูปแบบครั้งแรกของเมืองไทย Bangkok Gourmet Festival ในวันที่ 4-6 พฤศจิกายนนี้ที่ Royal Paragon Hall สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage หรือเว็บไซต์ตามที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณเชฟมาก ๆ นะคะ ที่มาแบบว่าปรุงแต่งอาหารให้เราทั้งสองคนได้มาชิมกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
เชฟค่
ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ะ